ไฟป่าลุกลามใกล้บ้านเรือนประชาชนในจังหวัดฮาเทของตุรกีตั้งแต่ช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา จนทางการท้องถิ่นต้องอพยพชาวบ้านราว ยี่สิบ ครัวเรือน ที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงด้วยความเร่งด่วนไปยังศูนย์พักพิงที่จัดเตรียมไว้เพื่อความปลอดภัย สำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินของตุรกีระบุว่าในพื้นที่ ห้า ภูมิภาคของตุรกีที่กำลังเกิดไฟป่าในขณะนี้ มีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน รวมไปถึงอีกราว สี่หมื่นสองพัน คนที่อาศัยในเมืองอิสมีในขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงนำเฮลิคอปเตอร์เร่งดับไฟป่าที่กำลังลุกลามในเมืองอิสมีต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้ว ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรของตุรกีเปิดเผยว่าไฟป่าในเมืองอิสมีถูกกระแสลมความเร็ว สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมแรงมาตลอดทั้งคืน ยิ่งทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วมากขึ้น ร่วมกับกลุ่มควันหนาทึบที่ลอยปกคลุมไปทั่วทำให้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งนี้พื้นที่ชายฝั่งของตุรกีต้องเผชิญกับไฟป่าอย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากฤดูร้อนที่ร้อนจัดและแห้งแล้งมากขึ้น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากฝีมือมนุษย์ที่ยังคงเป็นปัญหาระดับโลกในตอนนี้